Audio Jungle.
ปัจจุบันนี้เวลาที่เราใช้ค่อนข้างมากก็คือธุรกิจเกี่ยวกับการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะครับ เราสามารถที่จะปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้โดยใช้สารอาหารเช่นมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกที่เราสกัดออกมาแล้วแล้วก็ผสมกันลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เรามาดูกันนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยได้สามารถที่จะปรับระดับภูมิคุ้มกันแล้วช่วยดูแลอาการผิดปกติในร่างกายอย่างไรบ้างมาดูเรื่องเบาหวานนะครับ
ไปหาหมอหมอตรวจว่าเออคุณเป็นโรคเบาหวานนะตอนแรกๆกินยาเบาหวานอย่างเดียวนะ
ครับ
หมอตรวจว่าว่าความดันขึ้นให้ยาความดันต่อ
อ้าว ความดันอีก
กินขวดไปไปบอกหมอปวดท้องหมอหมอว่าเป็นกระเพาะอ้าวให้ยากระเพาะกินไปตรวจหมอว่าอ้าวคุณนี่โรคไขมันในเลือดกินยาไขมันในเลือดต่อพอกินกินเสร็จประมาณหกปีกว่าหมอตรวจว่าคุณก็ดีคุณกินยาไม่ได้แล้วนะคุณไตมันเสื่อม
อ่า อ้าว อ้าว
คุณต้องฉีดยาอย่างเดียวแต่ยาความดัน
ดันต้องกิน
ไขมันในเลือด
ไขมันกิน
กระเพาะต้องกิน
กระเพาะกินแต่ว่าเบาหวาน
แล้วก็เบาหวานต้องฉีด
ทุกวันนี้นี่ปกติละ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ
แปดสิบเจ็ด
ความดัน
ความดันร้อยสาม
ร้อยสาม
เบาหวานเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็จะมีเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสารซึ่งมากเกินไปสารสามตัวที่หลั่งมากเกินไปคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์เฟอรอนแกมมาแล้วก็อินเตอร์ลูคินสิบเจ็ดนะครับ เมื่อมันหลั่งมากไปมันก็จะไปทำลายตับอ่อนซึ่งทำหน้าที่หลั่งอินซูลิน เมื่อตับอ่อนถูกทำลายอินซูลินก็หลั่งน้อยลงก็ทำให้เป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่งนะฮะในขณะเดียวกันสารที่หลั่งมากไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วยเมื่อดื้อต่ออินซูลินมีอินซูลินมากก็อินซูลินก็ใช้ไม่ได้น้ำตาลในเลือดก็ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้น เราก็ต้องลดไอสารที่หลั่งมากเกินไปนั้นนะครับสูตรใหม่ที่เราทำไว้สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ก็สามารถที่จะลดสารที่มันมากเกินไปในผู้ป่วยได้ในวันที่สิบห้าชัดเจนดูดูในกลุ่มที่ใช้แป้งซึ่งเป็นตัวควบคุมนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ใช้ สูตรของเราแล้วจะพบว่าสูตรของเราเนี่ยหลั่งสารสามตัวที่เป็นปัญหาลดลง มากทีเดียวเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาว่าสารสามตัวนี้มีสูงไปจนกระทั่งเกิดการเบาหวาน ก็จะสามารถเข้าสู่สภาพปกติในร่างกายได้ โดยการใช้มังคุดดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.